อ๋อมแอ๋มละมัยแสงทองร่ายยาวเคลียร์ปมซุกลูก สำหรับนางเอกหมอลำอย่างอ๋อมแอ๋มละมัยแสงทอง หรือว่าอ๋อมแอ๋มสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่ที่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เป็นที่จับตามองอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่านอกจากความสวยออร่าแล้ว เธอยังร้องเพลงได้ไพเราะมากๆอีกด้วยค่ะ แต่ล่าสุดอ๋อมแอ๋มก็ได้ออกมาร่ายยาวเคลียร์ปมซุกลูก โดยเธอเล่าว่า ถ้าคนที่ติดตามหรือรู้จักอ๋อมแอ๋มจะรู้ว่าอ๋อมแอ๋มไม่เคยปกปิดเรื่องลูกและครอบครัวอ๋อมแอ๋มเห็นบางคอมเมนต์ที่ใช้คำในเชิงดูถูก และด่าทอต่างๆสารพัดรวมถึงพูดว่าอ๋อมแอ๋มซุกลูก ขอแก้ตัวเลยนะคะไม่เป็นความจริงเลยอ๋อมแอ๋มไม่ได้เปิดเผย เพราะไม่เคยปกปิดตั้งแต่แรกอ๋อมแอ๋มก็คือมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งมีรักโลภโกรธหลง เหมือนทุกท่านอ๋อมแอ๋มเปิดเผยมาตลอด เพียงแค่เราเปิดอยู่ในความพอดีพอเหมาะ เพราะอ๋อมแอ๋มให้เกียรติคู่ชีวิต และให้เกียรติลูก จึงอยู่ในความพอดีพองามค่ะ การมีลูกมีครอบครัวไม่ใช่อุปสรรคต่อการเดินตามความฝัน หรือทำให้ฝันลดน้อยลงอ๋อมแอ๋มเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันเช่นกัน ขอโอกาสจากทุกคน รักอ๋อมแอ๋มรักครอบครัวของอ๋อมแอ๋มด้วยนะคะ ครอบครัวเราสายบันเทิงค่ะ โดยเฉพาะพ่อของน้องไออุ่น คือบุคคลที่ส่งเสริมสนับสนุนความฝันของอ๋อมแอ๋มในทุกๆด้าน พร้อมเป็นหลังบ้านที่ดีให้กับอ๋อมแอ๋มเสมอและตลอดมา วันนี้อ๋อมแอ๋มได้รับบทบาทหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ไม่ต่างจากการเป็นแม่คน คือการได้เป็นนางเอกหมอลำ ประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของอ๋อมแอ๋มเป็นทุนเดิม เมื่อมีโอกาสอ๋อมแอ๋มก็ไม่อยากให้มันเสียไปค่ะ เรื่องลูกอ๋อมแอ๋มได้จัดการบริหารอย่างดี มีคุณพ่อคุณป้าคุณลุง ญาติผู้ใหญ่ช่วยดูแลอย่างดี น้องไออุ่นจะไม่ขาดอะไร เพราะแม่ไม่เคยรู้สึกห่างจากสายสัมพันธ์ของเรา ขอให้ลูกเป็นเด็กดีของทุกคน ในวันที่แม่บันทึกบทความนี้ไว้ น้องไออุ่นมีอายุสี่เดือน เมื่อลูกเติบโตมา ขอให้ลูกได้มาอ่าน และให้ลูกรับรู้ไว้ว่า สิ่งที่แม่ทำอยู่เพื่ออนาคตของลูกสาวคนสวยคนเก่งของแม่ และลูกคือแรงบันดาลใจที่ทำให้แม่มีพลังเดินตามฝันของแม่เองเหมือนกัน รักน้องไออุ่น ครองฝัน สุดหัวใจ แม่อ๋อมแอ๋ม สรุปนะคะว่าอ๋อมแอ๋มนั้นไม่เคยซุกลูกเอาไว้ เพราะว่าเธอเองไม่เคยปกปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพียงแต่ทำทุกอย่างให้อยู่ในความพอดี และให้เกียรติครอบครัว ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้รัวๆเลยด้วย